ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะก็คือ เคยเจอกันไหมนะครับปัญหาแบบนี้นะครับก็คืออย่างเช่น เปิดพัดลมแอร์นะครับเบอร์1นะ พัดลมไม่ติดนะครับเงียบนะพัดลมไม่ติดเงียบ ก็ให้เอามือไปลองเคาะดูในส่วนใต้นี้นะครับ เคาะแล้วไม่ติด เนี่ยเคาะแล้วไม่ติดก็ลองเปิดเบอร์2ดูนะครับ เบอร์2เคาะอีกครั้ง ไม่ติดนะครับไม่ติด เบอร์3ก็ไม่ติดนะครับเบอร์3ก็ไม่ติด เบอร์4นะครับ เบอร์4ติดนะครับเบอร์4ติด
ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวงจรนะฮะที่ใช้ในการควบคุมนะครับการหมุนของ มอเตอร์พัดลมนะ แอร์รถยนต์ เรามาดูการทำงานของวงจรก่อนนะ ลักษณะของวงจรนะครับก็ฝั่งนี้น่าจะเป็นไฟบวกเข้ามานะครับ เมื่อเราทำการสับสวิตช์หรือเปิดแอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะเตะลงมานะครับ จึงทำให้กระแสไหลเข้ามาผ่านมาได้นะครับ ผ่านมาได้แล้วก็ผ่านตัวรีซิสเตอร์ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ผ่านไมโครฟิวส์นะ ผ่านรีซิสเตอร์ตัวที่3ตัวที่4นะฮะ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับจนเข้าสู่ตัวมอเตอร์นะครับพัดลมนะ ลงกาวนะครับครบวงจรนะครับ ลักษณะทิศทางของกระแสที่ไหลนะถ้า อุปกรณ์ไม่ชำรุดนะครับร้อยทั้งร้อยมอเตอร์ต้องหมุนนะต้องหมุนนะ แต่ลักษณะการหมุนก็ถ้าผ่านอุปกรณ์พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรับความเร็วนะครับปรับความเร็วของ พัดลมนะครับ ซึ่ง การปรับนั้นมันก็จะมีกฎของเขาอยู่นะครับซึ่ง จะเรียกว่าเป็นบิดาทางไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับคือกฎของโอห์มนะครับในการนำมาหาค่าความต้านทานนะครับเพื่อ ออกแบบวงจรนะครับ ในการ ปรับความเร็วของพัดลมนะ ก็อย่างเช่นเมื่อกี้ก็คือกระแสที่ไหลเข้านี้จะผ่านตัวต้านทานทั้ง4ตัว4ตัวนี้คือความต้านทานน่าจะเยอะที่สุดนะครับ ถ้าความต้านทานเยอะเนี่ยจะทำให้กระแสไหลได้น้อยแล้วก็พัดลมก็จะหมุนช้านะครับ สมมุติถ้าเราสับมาที่สวิตช์หมุนสวิตช์มาที่ M1 หรือเบอร์2เนี่ย นะครับกระแสก็จะไหลมาส่วนนี้ครับแล้วก็จะผ่านตัวต้านทานแค่1นะครับ2 3ตัวนะครับ ก็จะไหลเข้ามานี่ครับ3ตัวแล้วก็เข้าสู่มอเตอร์นะครับพัดลม ก็พัดลมก็จะหมุนแรงกว่านะครับที่เป็นเบอร์ที่เป็น low หรือเบอร์1นะครับ ส่วนถ้าสับสวิตช์มาที่ M2 นะครับหรือเบอร์3เนี่ย ก็จะผ่านไมโครฟิวส์แล้วก็จะผ่านตัวต้านทานแค่2ตัวนะครับ พัดลมก็จะหมุนเร็วกว่า นะครับเบอร์2แน่นอนนะครับ ส่วนที่เป็น H1 หรือ High หรือเบอร์4เนี่ย นะครับกระแสก็จะวิ่งเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านตัวต้านทานใดๆเลยนะครับ กระแสก็จะไหลได้เต็มที่นะครับ ก็ จะแสดงให้เห็นว่าเบอร์4เนี่ยจะหมุนแรงที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ได้ผ่านตัวต้านทานตัวใดๆเลยนะครับ จึงทำให้พัดลมหมุนแรงนะครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับของรถยนต์นะครับก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยมันเปิดไม่ติด มันติดเฉพาะเบอร์4เพราะว่าเบอร์4นั้น วงจรมันไม่ได้ไปผ่านตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ มันไม่ได้ไปผ่านนะครับตัวนี้ มันจึงทำให้พัดลมติด แต่ การที่พัดลมติดนั้นก็รู้สึกว่าเสียงมันจะรู้สึกว่าจะ ชำรุดไปแล้วนะครับเสียงไม่ค่อยมันจะฝืดมันจะอะไรไปแล้วนะครับ นะ ฉะนั้นให้เราวิเคราะห์ได้เลยว่า อุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัว blower resistor นะครับเพราะว่าฟิวส์อาจจะขาดนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ทำลายตัวเอง นะครับทำลายตัวเองแต่การที่มันจะทำลายตัวเองนั้นมันต้องมีอุปกรณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่ช็อตหรือชำรุดนะครับก็คือตัวนี้ครับพัดลมนะครับ เมื่อตัวนี้ช็อตหรือชำรุดปุ๊บฟิวส์ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ ทำลายตัวเองนะครับ ตัดการเชื่อมต่อวงจรก่อนทันทีนะครับเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปนะครับแล้ว บางครั้งมันอาจจะเกิดเป็น spark มีกลิ่น อาจจะเป็นเพลิงสุดท้ายเป็นเพลิงไหม้ได้อันนี้ก็สำคัญนะครับจึงต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เป็น blower resistor หรือที่เรียกว่า resistance นั่นแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งคือเปลี่ยนพัดลมนะ เปลี่ยนพัดลม ที่ใช้ในการเป่านะครับให้ ความเย็นนะแอร์ออกมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องถอดเก๊ะนะครับฝั่งคนนั่งออกก่อนนะ ฝั่งด้านซ้ายนะครับของคนนั่งนะ แล้วก็ มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ ก็ ถอดออกให้หมดนะครับถอดออกให้หมดทั้ง4ตัวนะครับเพื่อที่จะ ทำการถอดพัดลมออกมาก่อนนะครับ เมื่อเราถอด เก๊ะออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราก้มลงไปส่องดูครับมันก็จะมี ตรง กระปุกสีขาวๆนะมันจะมีพัดลมอยู่แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวรีซิสแตนท์นะครับก็จะหมุนน็อตเอาแค่2ตัวนะครับถอดออกมาได้เลยนะครับถ้าพัดลมหมุนประมาณ3ตัวนะครับ ตัวรีซิสแตนท์นี้จะหมุนประมาณ น็อต2ตัวนะครับก็สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ เบื้องต้นนี้ถอดพัดลมออกมาก่อนนะครับ นี่คือพัดลมนะครับ blower นะครับที่ ทำหน้าที่ในการ เป่านะครับ ลมนะครับที่มันออกมาในห้องโดยสารนะครับ ต่อไปก็ทำการถอดตัว รีซิสแตนท์ นะครับหรือ blower รีซิสแตนท์ นั่นเองนะครับถอดออกมาเลยนะครับซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ มันจะมาเป็นแผงอย่างนี้นะครับก็ ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับก็ใน Lazada ก็มีเยอะแยะนะครับ search หาก็สั่งได้เลยนะครับ นี่คือตัว ควบคุมนะครับความเร็วของพัดลมนะครับหรือที่เรียกว่า รีซิสแตนท์ นะครับ เมื่อถอดแล้วเราก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ตัวซื้อมาใหม่นะครับก็เปลี่ยนเข้าตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเชฟโรเลตนะครับก็จริงๆใช้ของ D-Max ก็ได้นะครับ เทียบเคียงใช้กันได้เลยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปคืนนะ หลังจากนั้นก็ เอาพัดลมตัวใหม่นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ เป็น blower นะครับ blower แอร์ นะครับ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็มีท่อมีอะไรก็เช็คให้ดีๆนะครับมันก็จะมีท่อที่เสียบเข้าอยู่นะครับแล้วก็ มีสายไฟนะครับที่เสียบเข้าอยู่นะครับ นี่ก็เสียบสายไฟเข้าไปนะครับ เสียบเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับทุกอย่างก็กลับเข้าไปเหมือนเดิมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ของการ เปลี่ยนนะครับพัดลม blower แอร์นะครับเป็น ใครๆก็ทำได้นะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับ
ลองดูครับ มาแล้วครับเบอร์ 1นะ เบอร์ 1เบอร์ 2 5 3 4ครับ ปกตินะครับ โอเค เป็นว่าสำเร็จนะครับ